โอเค ตอนนี้พี่ไม่เจอพี่การนะคะ ต้องประสานดูแล้วลูก
จะง่ายกว่าไหม
สร้างภาพเว้ยสร้างภาพ
ว่ามันตรง
อันนี้ไลฟ์คือสร้าง
ไม่ได้สร้างภาพนะคะ
ไหนแนะนำหน่อยครับมีใครแนะนำหน่อยครับหน้ากล้อง แนะนำหน่อย
เอาเอาคนนี้ แนะนำเรื่องช่วยแนะนำนิดนึงเนาะเกี่ยวกับบริเวณหรือว่า พระปฐมเนี่ยช่วยแนะนำนิดนึง
นี่ไงมาที่นามามาคู่กันเลยสอง
แม่ดีนะแม่ดีนะ
เดี๋ยวมาไหมคะพูดให้ค่ะ
แนะนำ
ไลฟ์สดใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ นะคะวันนี้นะคะสมาคมผู้ปกครอง สติปัญญาแห่งประเทศไทยนะคะเรามานำคณะของชมรม ที่เป็นผู้ปกครอง คนพิการทางสติปัญญา ทุกๆจังหวัดนะคะ มารวมตัวกันวันนี้เรามาที่จังหวัดนครปฐม นครปฐมของเรานะคะตอนนี้สมาชิกของเราหลากหลายนำโดยท่านนายก ท่านนายกอยู่ทางนู้นนะคะท่านสุชาตินะคะ วันนี้
คนละฝั่งกับนายก ฝั่งฝั่งพระร่วง
นะคะวันนี้นะคะ ทางจังหวัดนครปฐมก็ได้
ได้อยู่ติดอยู่
ทำความสะอาดนะคะบริเวณของวัด
ชัดเจน
ขององค์พระปฐมเจดีย์นะคะวันนี้แม่ดีน่านำคณะทุกท่านเลยนะคะมีผู้บริหารคณะผู้บริหารท่านประธานแล้วก็ สมาชิกทุกท่านเลยนะคะมาทำความสะอาดเป็นกิจกรรมของการบำเพ็ญ
ติดพี่ติดติด
กุศลนะคะสาธารณประโยชน์ในการทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวตามมาเรื่อยๆนะคะซึ่งณจุดสถานที่แห่งนี้เป็นจุดกลางจุดเด่นของจังหวัดนครปฐมที่ทำให้พวกเราทุกคนว่าถ้ามานครปฐมแล้วต้องมาสาธุเรามาขอพรกันผ่านไลฟ์ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
ฝากแชร์ สับไครด้วยเนาะ
อย่าลืมนะคะทุกทุกท่านที่เข้ามาแล้วทั้งเป็นสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าและหรือยังไม่เป็นสมาชิกนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเป็น กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะฝากเพจของสมาคม ผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นพระนั่งอยู่ท่านี้ใช่ไหมคะพระศิลาขาวค่ะ หนูถึงบอกว่าทั้งหมดมีสี่ประตูนะคะถ้าเรานัดหมายกันก็คือตรงนี้จะเป็นประตูแรกเลยก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะเป็น พระประจำเมือง เลยตั้งแต่อดีตนะคะก็คือมีความสำคัญสำหรับชาวนครปฐมเรามากนะคะเพราะว่าก็จะมีตำนานเกี่ยวกับพญากงและพญาพานนะคะที่ว่า พ่อฆ่าอ่าลูกฆ่าพ่อ ลูกก็เลยสร้างองค์พระปฐมนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการ ขอขมาที่ว่าได้ฆ่าบุพการีของตัวเองก็คือพญาพานนะคะได้ฆ่าพญากงโดยความบังเอิญที่ไม่รู้ว่าเป็นพ่อลูกกันแต่ในสมัยก่อนนั้นก็คือ เหมือนการชิงบัลลังก์ใครแข็งแกร่งก็คือได้ครองเมืองนั้นไป แต่มารู้ทีหลังก็คือกลายเป็นว่าฆ่าพ่อของตัวเองฆ่าบิดาของตัวเองก็เลยสร้างองค์พระนี้ขึ้นมาและองค์ องค์พระนี้ ถ้าใครมา นครปฐมต้องมากราบไหว้ขอพรนะคะซึ่งจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดนครปฐมและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนต่างชาติก็มาไหว้มาสักการะบูชากันนะคะซึ่งนครปฐมเราก็มีหลายๆจุดหลายๆวัดนะคะที่น่าท่องเที่ยวแต่ไฮไลท์เลยจะมาถึงจังหวัดนครปฐมคือต้องมาไหว้องค์พระปฐมเจดีย์มากราบมาสักการะ อ่าหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ของเรานะคะ ถ้ามานครปฐมแล้วเรียนเชิญมากราบไหว้ได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้
พวกเราคราวนี้พวกเราก็จะไปดูพระ ปฐมเจดีย์นะครับ
ครับ
โอเคครับเชิญ
เชิญเลยค่ะ
นี่ก็
จะขึ้นไปถ่ายข้างบน
นี่นะอ่าพิธีกรแนะนำแล้วกัน
อันนี้เรารวม อันนี้อันนี้รวม
จะขึ้นเลยไหมคะ
อ๋อ
จะขึ้นข้างบนเหรอคะ
อ๋อได้ได้
ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นถ่ายข้างบนซูมซูมซูมไปขึ้นข้างบนเลยค่ะโอเค
ไม่เนาะ ซูมขึ้นข้างบนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมข้างล่าง อันนี้ก็ ตำนานย่อๆถ้าเล่าเยอะก็จะนานมาก ก็เหมือนกับว่าพญากงเนี่ยพอให้โหรมาดู เขาก็จะบอกว่าลูกคนนี้เกิดมาแล้วจะฆ่าบิดามาจะฆ่าบิดา ก็เหมือนกับว่าปิตุฆาตอะเนาะ อย่างเงี้ย พอรู้ปุ๊บพอคลอด ก็ให้เอาไปฆ่า แต่นางสนมอะ พวกนางในอะไม่ยอมฆ่าด้วยความสงสารก็เลยเอาใส่พานลอยน้ำก็ลอยน้ำไปติดที่วัดดอนยายหอม ซึ่งยายหอมก็เลยเก็บพญาพานมาเลี้ยงที่ชื่อพญาพานเพราะว่าลอยมาในพาน ก็เลยเก็บมาเลี้ยงเก็บมาเลี้ยงจนเลี้ยงเติบโต ก็อยู่ไม่ไกลกันมากจากตรงนี้นะคะก็ เลี้ยงไปเลี้ยงมาจนโตก็เลย เหมือนกับว่าสมัยก่อนเขาจะสู้รบกันเพื่อที่ว่าจะชิงบ้านชิงเมืองกันอย่างเงี้ยเออแล้ว ก็เลยมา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 สู้กับพ่อตัวเองพ่อตัวเองก็แพ้ ก็เลยฆ่าพ่อตัวเองตาย พอฆ่าพ่อตัวเองตายก็มาสืบสาวราวเรื่องกัน ก็มาไล่ความกันก็เลยรู้ว่าเป็นพ่อลูกกัน ท่านก็ด้วยความสำนึกผิด สำนึกบาปก็เลยสร้างองค์พระปฐมเจดีย์สูงเท่านกเขาเหิน
โอ้เรื่องมันก็เลย